โหลีคุยกันเรี้่มแ

โอ้ไปเก็บรถ Jet ไปเก็บรถ Jet โอ้ fuck เอาไปเอาไปเอามามา

ต้นทำท้อง้าหัวโลกไม่เคยต้นรู้ให้ 小黑，小黑。